สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องความภาคภูมิใจความเป็นไทยค่ะ เด็กๆมาดูแหล่งวัฒนธรรมแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนของเรานะคะแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนเป็นสถานที่ที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญงอกงามและความเป็นมาของชุมชน แหล่งวัฒนธรรมในชุมชนของเราก็คือวัดในพระพุทธศาสนา นะคะไม่ว่าจะเป็น ชุมชนนักเรียนครูผู้ปกครองต่างๆนะคะที่นับถือศาสนาพุทธวัดเราก็คือ ชุมชนของเราก็คือเรามีวัดหงส์รัตนารามนะคะวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารวัดอารามหลวงชั้นโท วัดเราเป็นวัดชั้นโทนะคะแล้วก็ อีกชุมชนหนึ่งที่เป็นแหล่งวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาวัดที่มีชื่อเสียงและก็มีนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวเยอะๆคือวัดอะไรคะ วัดอรุณราชวรมหาวิหารวัดอารามหลวงชั้นเอกนั่นเองนะคะวัดสองวัดนี้นะคะเราก็ได้เข้าไปร่วมทำกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆนะคะเวลาเรามีกิจกรรมนะคะทางโรงเรียนของเราก็จัดกิจกรรมในวันสำคัญให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมกับทางวัดผู้ปกครองและก็ชุมชนนะคะ เด็กๆมาดูแหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนาค่ะ นอกจาก วัด หรือ ศาสนสถานที่ชาวพุทธนับถือ นะคะเรา นับถือศาสนาพุทธเรามีวัดหงส์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะซึ่งอยู่ใกล้กับโรงเรียนของเราแต่ทีนี้นอกจากศาสนาพุทธแล้วโบสถ์นะคะ ในศาสนาคริสต์ก็ถือว่าเป็นแหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนาซึ่งในประเทศไทยของเรานะคะการนับถือศาสนาเนี่ยเขาจะไม่บังคับนะคะว่าใครจะนับถือศาสนาใดก็ตาม เพราะศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเนี่ยทำความดีเป็นคนดีนะคะฉะนั้นในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีนับถือศาสนาอย่างหลากหลายนะคะแต่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ คนไทยนับถือมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ แหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนามัสยิดในศาสนาอิสลามแถวแถวชุมชนของเรามีไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะมีบ้างไหม มีมัสยิดต้นสนนั่นเองก็อยู่ไม่ได้ไกลมากนักกับโรงเรียนของเรานะคะถือว่าเป็นสถานที่ ของ คนที่นับถือศาสนาอิสลามเข้าไปทำพิธีต่างๆนะคะ เด็กๆมาดูแหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชนนะคะ แหล่งวัฒนธรรมทั่วไปที่สำคัญในชุมชนได้แก่โบราณสถานพิพิธภัณฑ์และสถานที่ต่างๆโบราณสถานคือสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ซึ่งมีเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นการศึกษาโบราณสถานจะทำให้เข้าใจความเป็นมาของท้องถิ่นได้ชัดเจน ในภาพขวามือเด็กๆเห็นไหมคะว่าเด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นวัดไหนคะ วัดหงส์ของเรานั่นเองนะคะด้านในของพระอุโบสถซึ่งมีหลวงพ่อแสนนะคะอยู่ในพระอุโบสถ วัดหงส์รัตนารามถือว่าเป็นแหล่งวัฒนธรรมของชุมชนนะคะซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่นะคะและก็มีเรื่องราวทางด้านประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัดหงส์แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธรูปต่างๆที่มีความศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของคนในชุมชนนะคะ สถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นวัด นะคะความเป็นมาของวัดหรือประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปที่ชุมชนวัดหงส์หรือชาวชุมชนหรือ คนที่อยู่ใกล้เคียงนับถือนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวทางวัฒนธรรมเป็นความเชื่อนะคะที่ทำให้คนศรัทธาเลื่อมใสนะคะเข้ามากราบไหว้บูชานะคะ นี่คือวัดหงส์ของเราวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารวัดอารามหลวงชั้นโท เด็กๆจำให้ดีนะคะ ต่อไปแหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชนนะคะไม่ได้พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์คือสถานที่เก็บรวบรวมและแสดงสิ่งต่างๆที่มีความสำคัญด้านวัฒนธรรมโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรื่องราวต่างๆเด็กๆคิดว่าในชุมชนของเรามีพิพิธภัณฑ์ไหม เราไม่มีพิพิธภัณฑ์แต่เรามีวัดหงส์เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนคนในชุมชนเรามี อะไรคะ เรามี ไม่ถือว่าเป็นเรื่องของพิพิธภัณฑ์นะคะแต่ว่า ในพระตำหนักสมเด็จพระสังฆราชดอนและชื่นเนี่ยที่อยู่ในวัดหงส์รัตนารามค่ะเด็กๆก็สามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เพราะว่า มีรูปเหมือนหรือรูปปั้น เป็นรูปพระพุทธรูปของ เป็นรูปพระ ของ สมเด็จพระสังฆราชดอนและชื่นที่อยู่ในพระตำหนักเพื่อสร้างขึ้นมาเพื่อทำไมเพื่อให้เด็กๆและคนรุ่นหลังได้ทราบว่าเนี่ยในสมัยหนึ่งหรือครั้งหนึ่งวัดหงส์รัตนารามของเรานะมีพระสังฆราชทั้งสองพระองค์ซึ่งชื่อว่าดอนกับชื่นนะคะเดี๋ยวเปิดโรงเรียนนะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปศึกษานะคะซึ่งอยู่ใกล้ติดกับแม่น้ำของเรานั่นเองที่วัดหงส์นั่นเองนะคะ แหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชน อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างของที่อื่นซึ่งไม่ใช่ในชุมชนของเรานะคะ เด็กๆจะต้องเรียนรู้นอกจากชุมชนของวัดหงส์แล้วเด็กๆจะต้องรู้ชุมชน จังหวัดอื่นๆเด็กในห้องเนี้ยบางคนอาจจะอยู่ใน จังหวัดพิษณุโลกหรือจังหวัดอุดรก็ได้นะคะอันนี้เป็นภาพพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีจังหวัดพิษณุโลกนะคะอีกด้านขวามือก็เป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงที่จังหวัดอุดรราชธานีนะคะนี่เป็นแหล่งวัฒนธรรมของชุมชนในจังหวัดของเขานะคะซึ่งสร้างชื่อเสียงสามารถไปศึกษาและเป็นแหล่งเรียนรู้ได้นะคะ อันนี้วัฒนธรรมของชุมชนอะไรอีกอันนี้ตลาดน้ำดำเนินสะดวกอยู่ที่จังหวัดราชบุรีเด็กๆเคยไปไหม บางคนอาจจะเคยไปแต่บางคนก็ยังไม่เคยไปซึ่ง ลักษณะของตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะเป็นแหล่งชุมชนที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนหรือเป็นสถานที่ที่ คนที่อยู่ปริมณฑลหรือใกล้เคียงนะคะต่างจังหวัดมาเที่ยวกันเพื่อที่จะไปนั่งรับประทานอาหารไปชมความเป็นธรรมชาติของตลาดน้ำซึ่งตลาดน้ำเนี่ย ลักษณะจุดเด่นก็คือการค้าขายหรือการขายของเขาจะขายลงไปในน้ำเขาจะขายในน้ำซึ่งมีเรือค่ะเด็กๆเด็กๆเคยไปไหม เขาจะ บรรทุกอาหารเขาจะเอาอาหารเขาจะเอาพวกขนมของรับประทานของกินหรือของเล่นหรือของฝากของที่ระลึกต่างๆเอาไปจำหน่ายขายในเรือนะคะคนข้อไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือจะเป็นคนในประเทศไทยของเราก็นิยมไปเที่ยวกันแต่ว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เป็นยังไงคะ โรคของโควิดแพร่ระบาดฉะนั้นอาจจะ ตอนนี้อาจจะมีคนก็อาจจะเที่ยวลดน้อยลงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะคะแต่คุณครูคิดว่าหลังจากนี้อาจจะมี นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวได้ตามปกตินะคะ อันนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ เนื้อหาสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นตอนต่อไปของเรื่องของคุณค่าและความสำคัญของแหล่งวัฒนธรรมคุณครูจะสอนในชั่วโมง ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆอ่านเรื่องของคุณค่าและความสำคัญของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนในหนังสือประวัติศาสตร์มาก่อนนะคะ แล้วคุณครูก็จะมาสอนในชั่วโมงต่อไปนะคะ เด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอ ชั่วโมงนี้คุณครูก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ